ปัญหา เครื่องสตาร์ท ติดระดับติดระดับ เดี๋ยวเรามาดู solenoid นะครับส่วนใหญ่ ก็จะบอกอันเนี้ยมันเสีย เนี่ยเดี๋ยวดูนะ อ่ะมันเด้งแสดงมันต้องมีวงจรตรงไหนสักอย่างนึงอะ ที่มันมีปัญหาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร
ถ้าถ้ามันเด้งแล้วออกอย่างนี้ก็แสดงว่าปกติ
มันก็จะติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับไง
แต่ปกติมันต้องไงปึ๊บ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 
มันต้องยุบเข้ามันต้องยุบเข้า ต้องยุบเข้าแล้วก็เด้งออก
ว่า โอเค
เวลาเราดับเครื่องมันจะเด้งออก
จ้ะ
เวลาสตาร์ทมันต้องยุบเข้านี่แกนตัวเนี้ยที่มี
จ้ะ
เอฟ ซี ว่าถามมาว่า มันสตาร์ทแล้วมันต้องกดตัวนี้ตลอดนะ
อืม
นะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราไม่ต้องกดต้องเปลี่ยนตัวไหนบ้าง
จ้ะ
ต้องอย่างนี้ นะ มันจะไม่เด้งออก
อืม
แต่ถ้าเราดับเครื่องมันก็จะเด้งออกนี้
แต่เครื่องก็ยังไม่ดับ อ๋อ
ต้องดับดิแต่อันนี้เราถอดออกดูไง
จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่อะ
ตอนนี้คือปกติแล้ว
จากเราเช็ควงจรเสร็จเรียบร้อยเราก็มาลองกับตัวรถ โอเค ติดปกติดับเครื่องได้ ปัญหานะครับ ตัว safety เนี่ยมันน่าจะช็อต มันช็อตเพราะมันผูก นะครับแล้วเสร็จปุ๊บบางทีเราต่อตรงไว้อะมันเกิดการช็อต มันเกิดการช็อตนะครับ พอช็อตเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำให้ฟิวส์ตัวนี้
อืมไปทุกระบบเลยเหรอคะ
ขาด ถามว่าฟิวส์ตรงไหนเราจะดูตัวไหนขาด นี่นี่ ไหนวะอยู่ไงนี่ นี่ครับตัวนี้
รู้ได้ไงอ่ะอ๋อ
ที่เปลี่ยนไป ที่มันขาด แต่เขาจริงๆใช้ห้าแอมป์ครับแต่เราไม่มีมาสำรองเขามีสิบห้าแล้วก็ใส่สิบห้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนใส่ทีหลัง
อืม
นะครับนี่ตัวนี้ stop
สต็อป เรียบร้อย สำหรับอะไรนะสตาร์ทติดแล้วดับสตาร์ทติดแล้วดับนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ